แปลงผักของคุณหนูสามผู้พิการ ตอนที่ 2 ชื่อตอน หากตอนนั้น ที่เรือนท้ายจวน ปลายนิ้วมือและปลายนิ้วเท้าของเด็กหญิงตัวน้อยเป็นสีม่วงคล้ำ รอยช้ำเหล่านี้เกิดจากการที่ถูกเศษผ้ามัดปลายนิ้วเอาไว้ นางบ่าวคนเดิมวิ่งแจ้นกลับมาที่เรือนหลังเดิมก็รีบมาทำความสะอาด ตัดเก็บเศษผ้าและเก็บกวาดร่องรอยที่เพ่นพ่านออกไปจนหมด นางบ่าวไม่ได้รู้ตำรา แต่รู้วิธีการกำจัดผู้ที่อาจเป็นภัย ยิ่งเป็นผู้ที่อยู่เหนือกว่าตน นางก็ยิ่งรู้สึกกระหายที่จะทำมัน ยามนำเรื่องพิษไข้ไปป้ายสีคุณหนูสาม นางมั่นใจเหลือเกินว่าจะไม่มีผู้ใดรีบตามมาดูอาการคุณหนูสามแน่ และทุกอย่างก็เป็นไปอย่างที่นางคิด ตอนนี้เวลาผ่านไปสองก้านธูปหรือราวๆ25 นาที นางบ่าวจึงค่อยๆได้ยินเสียงฝีเท้าที่เพิ่งวิ่งมาจากไกลๆ นางบ่าวจึงชะโงกใบหน้ามองไปยังร่างพวกบ่าวที่วิ่งมา นางเห็นชายเหล่านั้นสวมใส่อาภรณ์ปิดบังใบหน้าและร่างกายครบถ้วน ซึ่งการปกปิดร่างกายแบบนี้บอกได้อย่างเดียวว่าพวกบ่าวชายก็คงเกรงกลัวโรคหรือเชื้อระบาดที่อาจเกิดขึ้น นางบ่าวจึงนึกในใจว่าการป้ายสีของนางนั้นเป็นผล นางคิดว่าตนเองนั้นรอดแล้ว เพราะหากพวกบ่าวชายยังระมัดระวังตัวเพียงนี้ แสดงว่าพวกคุณชายสองที่ว่าเมตตาคุณหนูสามก็คงกลัวตายเช่นกัน นางบ่าวคิดว่าคุณชายใหญ่และคุณชายรองคงถูกมารดาเหนี่ยวรั้งและเป่าหูให้เกิดความหวาดกลัวจนไม่กล้ามาปรากฏตัวที่เรือนแห่งนี้ ดังนั้น สายตาเย็นยะเยือกของนางบ่าวจึงผลุบลงมองร่างของคุณหนูสามผู้โชคร้าย นางบ่าวรู้สึกผิดลึกๆ แต่ทว่าความรู้สึกอยากเอาตัวรอดมีมากกว่า นางจึงลงมือทำบางอย่างเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งการกระทำที่ว่าก็คือการก้มลงไปตัดเศษผ้าที่รัดปลายนิ้วทั้ง20 นิ้วออก และไม่ใช่การก้มลงไปตัดเศษผ้าอย่างเดียว แต่นางบ่าวมองร่างของคุณหนูสามที่แน่นิ่ง แล้วเอ่ยเบาๆว่า อย่าถือโทษโกรธข้าเลยนะเจ้าคะคุณหนูสาม บ่าวลี่จงผู้นี้เกิดมาอยู่ในฐานะต่ำต้อย หากบ่าวทำผิดพลาดอาจโดนเฆี่ยนจนตาย ต่างจากท่านที่ต่อให้เป็นใบ้ก็ยังมีคนหาให้กินเสมอ เพราะฉะนั้นเข้าใจบ่าวนะเจ้าคะ นางบ่าวพูดจบก็หันไปทางอื่นอย่างไม่ไยดี ผ่านไปชั่วครู่หนึ่ง นางบ่าวเดินออกทางประตูใหญ่ พวกบ่าวของฮูหยินใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้นบนเรือนของมี่อิงเช่นกัน พวกเขาสวมใส่อาภรณ์คลุมร่างมิดชิด สายตาก้มลงมองมี่อิงที่นอนแผ่หลาบนพื้นฟูก เพราะคุณหนูสามร่างกายเปียกชื้นไปทั้งร่าง อีกทั้งยังมีจุดแดงก่ำราวกับมีคนนำน้ำร้อนมาพรมร่าง นิ้วมือนิ้วเท้าก็เป็นสีม่วงคล้ำตามอาการไข้พิษที่นางบ่าวเอ่ยอ้าง พวกบ่าวของฮูหยินใหญ่จ้องมองร่างเล็กเบื้องหน้าด้วยความรู้สึกอึดอัดใจอย่างล้นเหลือ ใบหน้ากลมกลึงมีเลือดฝาดเข้ม แก้มที่มีสีแดงเกินไปตัดกับผิวขาวผ่อง ขนตางามงอนที่ปิดอยู่เป็นระเบียบสวย ริมฝีปากบางได้รูปน่ารักน่าชัง พวกบ่าวเห็นแล้วก็ได้แต่เอ่ยว่า หากไม่เป็นใบ้ก็คงมีที่ยืนในใจของนายท่านบ้าง พวกบ่าวชายคิดว่าช่างน่าเสียใจเหลือเกิน แต่อย่างไรพวกเขาก็คงต้องทำตามหน้าที่ เพราะการฝ่าฝืนคำสั่งของฮูหยินใหญ่นั้น มีสิ่งที่น่ากลัวกว่าความตายรออยู่ มือใหญ่ของพวกบ่าวเอ่ยกล่าวขอโทษแล้วอุ้มร่างมี่อิงลงในหีบไม้ จากนั้นเมล็ดถั่ว ข้าวโพด และสมุนไพรจีนสำหรับต้มเพียงหนึ่งสำรับจากฮูหยินรองก็ถูกใส่ลงตามไปด้วย แต่ทันใดนั้นก็มีบ่าวคนหนึ่งวิ่งตามมาพร้อมกับกระดาษประทับตราและหยกหนึ่งชิ้น บ่าวผู้มาใหม่ยื่นมันให้กับบ่าวของฮูหยินใหญ่ เจ้าเป็นข้ารับใช้ของฮูหยินสามใช่รึไม่ มีเหตุอันใด บ่าวของฮูหยินใหญ่เอ่ยถาม แต่ทว่าทุกชีวิตกลับต้องกุมอกเมื่อสังเกตเห็นของสำคัญที่ถูกส่งมอบมา บ่าวของฮูหยินสามเอ่ยจบทุกชีวิตก็จ้องมองหน้ากัน แต่สายตาทุกคู่ไปประจบกันที่ร่างของมี่อิงในตอนท้าย อะไรกัน ในเวลาเช่นนี้น่ะรึ เหตุใดจึงมอบที่ดินและตราแสดงตัวตนให้คุณหนูสามเล่า บ่าวของฮูหยินใหญ่งงงวยนัก บ่าวของฮูหยินสามไม่เอ่ยสิ่งใด แต่บรรยากาศกลับเงียบงันราวกับทุกร่างพอจะคาดเดาเหตุผลนั้นได้ เพราะใช่แล้ว การมอบสมบัติให้คนป่วยไข้ที่ถูกขับไล่ออกจากจวน มันจะมีอะไรได้อีก นอกจากการคาดหวังให้มี่อิงตายไปพร้อมกับสมบัติของมารดาของเธอ พวกบ่าวที่เข้าใจจุดประสงค์ของฮูหยินสามได้แต่ก้มหน้าลงอย่างเงียบงัน พวกบ่าวไม่รู้ตัวเลยว่าท่ามกลางบรรยากาศที่แสนจะหนักหน่วง ไม่ได้มีเพียงแค่พวกเขาที่รู้สึกอึดอัดใจ เพราะยามนี้กำลังมีร่างหนึ่งลืมตาฟังเรื่องราวเหล่านี้ด้วยจิตใจที่อ่อนไหว มี่อิงคนใหม่ในร่างใหม่ได้สติมานานแล้ว เธอได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เพราะฉะนั้นดวงตาของเธอจึงเปียกชื้น หัวใจดวงน้อยสั่นเทา ได้แต่คิดว่ามี่อิงคนก่อนช่างน่าสงสารเหลือเกิน แม้เธอเองจะต้องมารับชะตากรรมต่อจากมี่อิงคนเก่า แต่เธอคิดว่าตนเองนั้นโชคดีนัก เพราะยามนี้เธอกำลังจะถูกขนร่างออกไปจากนรกที่เรียกว่าจวนของตระกูลหลิน พวกบ่าวปิดหีบไม้แล้ววางอาภรณ์ซ้อนทับด้านบน พวกเขารู้สึกละอายใจนัก เพราะตนเองก็มีส่วนในการส่งนางน้อยในหีบไปตาย จึงทำการเจาะหีบให้อากาศเข้าไปด้านใน เพราะหวังให้คุณหนูสามไม่ตื่นขึ้นมาเพราะความอึดอัดระหว่างทาง จากนั้นพวกบ่าวชายบางคนรีบปลีกตัวไปนำสมุนไพรบรรเทาอาการหวัดที่พอมี เพื่อนำไปใส่ในหีบให้มี่อิง แม้พวกเขาจะไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับมี่อิง แต่บางอย่างในใจของพวกเขากำลังร้อนรน บ่าวคนอื่นเห็นแบบนี้ก็ไม่ได้เอ่ยอะไร จากนั้นหีบใหญ่ก็ถูกยกขึ้นเกวียน ผู้คุมบังเหียนส่งสัญญาณให้ม้าออกตัว และเดินทางนำหีบไปตั้งไว้ยังกระท่อมชายป่าตามคำสั่ง ระหว่างทางพวกบ่าวพากันเก็บเศษกิ่งไม้เล็กๆติดมือไปด้วย หวังว่าจะให้มี่อิงไว้ใช้ก่อไฟ จนกระทั่งดวงตะวันคล้ายจะตกดินอีกครา การเดินทางครั้งนี้ก็มาถึงจุดหมาย พวกบ่าวถอนหายใจ จ้องมองไปตามเส้นทางที่จากมา กว่าจะถึงกระท่อมแห่งนี้ที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดน เวลาก็ผ่านไปเกือบสองเชื่อยามหรือราวๆ4 ชั่วโมง พวกบ่าวไม่มีแผนที่และม้าที่นั่งมาก็ไม่ชำนาญเส้นทาง พวกมันเอาแต่ทำตนหวาดระแวงเมื่อบังคับบังเหียนไปตามเส้นทางที่คับแคบและมืดครึ้ม แต่เมื่อมาถึงกระท่อมกลางป่า ม้าที่ขี่มาก็ทำตนคล้ายจะเร่งกลับออกไปจากบริเวณนี้ให้ได้ พวกบ่าวจึงเร่งนำหีบไม้ขนาดใหญ่วางไว้บนกระท่อมร้าง บ่าวชายสามคนที่มาส่งมี่อิงเริ่มเสียงแตก บางคนเร่งไปทำความสะอาดให้มี่อิงบนกระท่อม บางคนก็เร่งคะยั้นคะยอให้สหายกลับไปรายงานฮูเหยินใหญ่ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะเกรงกลัวฮูเหยินใหญ่แค่ไหน สุดท้ายความเห็นใจในฐานะเพื่อนมนุษย์ก็เอาชนะทุกอย่างได้ บ่าวทั้งสามตกลงกันว่าจะช่วยมี่อิงเท่าที่จะช่วยได้ พวกเขารวมตำลึงได้10 ตำลึงและวางไว้ข้างหีบของมี่อิงด้วย ลมหายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอของมี่อิงทำให้พวกเขามองหน้ากันแล้วเอ่ยว่า ข้าอู่หลิงเผิง หมิงจุนเหลียง และสงกี่หยาง พวกเราขออภัยคุณหนูสามขอรับ หากตกตายไปโปรดอย่ามาหลอกหลอนพวกข้านะขอรับ นั่นคือคำสั่งลาสุดท้ายของพวกบ่าว มี่อิงแทบจะกลั้นหายใจให้ได้ตอนรู้ว่าพวกเขาก้มหน้าลงมาพูดคุยกับเธอ แต่เมื่อเสียงความเคลื่อนไหวของม้าจากไป มี่อิงจึงค่อยๆ โผล่ใบหน้าออกมาจากหีบไม้ใบใหญ่ เธอรู้สึกแสบปวดร้อนร่างกายเล็กน้อยเมื่อขยับตัว ส่วนลำคอก็แห้งผากเพราะอาการกระหายน้ำ ปลายนิ้วมือสีม่วงเริ่มกลับมาเป็นสีชมพูอ่อน มี่อิงเดินเท้าเปลือยเปล่าลงบันไดแบบไม่คิดหวั่นสิ่งใด ฝ่าเท้านุ่มสัมผัสกับพื้นหญ้าจนมันยุบตัวลงไป เธอยืนเท้าเปลือยเปล่าอยู่เช่นนั้น จ้องมองกลุ่มเมฆบนฟากฟ้าที่ล่องลอยไปตามลม ในหัวก็ได้แต่คิดถึงความทรงจำก่อนมาเยือนที่นี่ ใช่แล้ว มีประโยคเดิมๆ ผุดขึ้นในหัวของมี่อิงคนใหม่ เธอเอาแต่คิดในใจว่า